มาต่อเรื่องทำ quest สมุด ไอ้พวกที่มันบางอันอะที่มันบอกว่าเก็บ ผลไม้ ต้องติดสถานะ silver ก็คือต้องเป็น silver แต่ถ้าบางตัวสถานะอะไรก็ได้ก็เช่นแบบเนี้ย อันไหนก็ได้ติดแค่สถานะเดียวก็เก็บได้ละ มันก็นับให้เราเป็นหนึ่ง แล้วก็มันมีบาง quest คือเก็บผลไม้ <coughs> เก็บผลไม้ให้สัตว์เลี้ยงกิน บางอันก็เป็น พริก คิดเอาสัตว์เลี้ยงกินพริก ให้พริกสัตว์เลี้ยงเป็นอาหาร แต่โชคดีสัตว์เลี้ยงกูเป็นไดโนเสาร์กระเพาะหนา ถ้าเป็นกระตงกระต่ายกูก็ตายแต่ตอนแรกๆละ ทำอาหารก็ตามที่ ในสมุดมันบอกนั่นแหละว่า เอาแอปเปิล250ทำอาหาร โกโก้ 500ดู500นึงปะ โกโก้250เอาไปทำอาหาร ก็จะประมาณนี้แหละ คือมันก็ไม่ยากแต่มันเสียเวลา เสียเวลา แล้วก็ บางผลไม้มันไม่ได้ดั่งใจ เช่น มันไม่เป็นสถานะทองสถานะเรนโบว์ แต่ถ้าถามว่าเราอยากได้พวกนั้นเราก็ต้องไปมีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่นแมลงปอ ดิสโก้ ผีเสื้อ คือ3ตัวเนี้ย ช่วยสมุด quest ได้สบายๆเลย อันเป็นว่าทำสมุดรอบนี้ พักก่อน คลิปนี้